ก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยอัปเดตเซิร์ฟจีนให้นะครับมีกิจกรรมใหม่มาอีกแล้วซึ่งเม้นในคลิปที่แล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าผมเนี่ยทำคลิปส่งๆไปเรื่อยช่วยหาข้อมูลแบบใหม่เนี่ยก็ไม่แปลให้เลย ซึ่งบอกก่อนว่าคือผมก็ไม่สามารถแปลให้ได้ทุกอย่างนะครับบอกก่อนไอ้ข้อมูลแบบใหม่เนี่ยผมเคยทำคลิปบอกไปในคลิปก่อนๆและมันมีอยู่คลิปนึงอะลิงก์เนี่ยมันจะไปอยู่ที่กลุ่มนะครับเป็นลิงก์วิดีโอของ map ใหม่เลย ซึ่งผมไม่สามารถแปะใต้คลิปวิดีโอของ YouTube ได้ เพราะว่ามีโอกาสที่คลิปจะบินนะครับ แล้วคือช่องกูจะโดนเตือนด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยผมหาแหล่งให้แล้ว ทีนี้คุณก็ไปใฝ่หากันเอาเองว่ามันเล่นยังไง ประมาณนี้ลองคาดเดากันเอาเอง เพราะว่าผมก็ไม่ได้รู้ข้อมูลเยอะขนาดนั้นนะ กูก็อ่านภาษาจีนไม่ออกนะครับ แล้วคือไม่ใช่ว่าผมไม่พยายามหานะ ผมอะไปถามไอ้คนที่ขายบอทและว่ามีข้อมูลไหม มันก็ส่งคลิปนั้นมาให้แหละ มันก็บอกว่ามันก็รู้แค่นั้น เพราะว่ามันก็ไม่สามารถแบบแปลภาษาไทยมาให้เราได้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นก็ผมส่งข้อมูลมาให้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็สามารถใฝ่หากันเอาเองได้เลยว่ามันเล่นประมาณไหนอะไรยังไงนะครับ ซึ่งถ้าสมมติใครมีข้อมูลแปลไทยได้เลยเล่นยังไงเนี่ยก็สามารถเข้าไปบอกในกลุ่มได้เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไลน์กลุ่มไว้ให้ใต้คลิปนี้นะครับ จริงๆก็ไม่ค่อยอยากทิ้งเท่าไหร่พวกลิงก์อะไรอย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่ YouTube จะแบนนะครับ เพราะว่าผมก็โดนไปแล้ว2คลิปด้วย โอเค คลิปนี้เนี่ยก็ไม่มีอะไรมากเพื่อนๆ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกิจกรรมใหม่เป็นกิจกรรมตัวนี้ ซึ่งกิจกรรมเนี่ยเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูคลิปเก่าๆได้นะ ว่าผมเริ่มจากกิจกรรมอะไร มันจะต่อกันมาเลยเพื่อนๆ ตั้งแต่คลิปอัปเดตกิจกรรมเซิร์ฟจีนช่วงน่าจะเป็นนางฟ้ามั้งหรือว่ามังกรเนี่ยที่ผมเคยทำคลิปไปอ่ะ กิจกรรมมันก็จะมาต่อกันจากนั้นเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้สำหรับเซิร์ฟจีนนะ เซิร์ฟไทยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนเพื่อนๆสามารถย้อนไปดูได้เลยว่ากิจกรรมนี้มันใช้อะไรบ้างนะครับ มันใช้มันต้องมีเตรียมอะไรบ้าง เพจนู่นนี่นั่นใช้เท่าไหร่อะไรเงี้ย ซึ่งกิจกรรมเนี่ยจะเป็นตัวนี้ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ ก็จะเป็น มันเขาเรียกว่าอะไรวะ สมบัติไม่ใช่สมบัติดิ มันเป็นอันเนี้ยเหมือนปราสาทนะเพื่อนๆ จะเรียกว่าป้อมก็ได้เพราะป้อมมันมีแล้ว อันเนี้ยเขาเรียกว่าป้อมใช่ไหมล่ะ ส่วนเนี้ยเหมือนจะเป็นปราสาทนะครับ ซึ่งมันเป็นลูกเล่นใหม่ เดี๋ยวมันก็อัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟไทยแหละ อันนี้เนี่ยความสามารถอะไรเดี๋ยวผมจะแปลให้ดูนะครับ ปล่อยผีเสื้อสีทอง 3 ตัวทุก 3 วิ หลังจากการโจมตีเนี่ยจะสร้างความเสียหายธรรมชาติ 5,000 แก่ศัตรูในระยะ และลดความต้านทานควบคุมเป้าหมายลง 20% ลดความต้านทานการควบคุมเหรอ คืออะไรวะ ลดต้านทานธาตุธรรมชาติหรือว่าทุกธาตุวะ อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันวะ เดี๋ยวถ้าสมมติมันเข้าเซิร์ฟไทยมันก็น่าจะแปลให้ตรงตัวกว่านี้นะครับ หรือถ้าใครรู้ก็ <laughs> ลองบอกหน่อยนะ ถ้าข้อมูลผมไม่ตรงต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งกิจกรรมนี้เนี่ยก็อัปเดตมาได้ประมาณ 2-3 วันแหละ ต่อจากกิจกรรมไอตัวใหม่เลยอะไอตัวเนี้ยนะครับ นี่ตัวนี้นะ
你只能走到。
你只能走到美丽从来不是我的全。
นี่ต่อจากกิจกรรมนี้เลยนะ ซึ่งเซิร์ฟจีนมันอัปเดตมาแค่นี้นะครับ คือไม่มีอะไรแล้วนะ เท่าที่ผมลองไล่ดูเนี่ย skin ใหม่อะไรก็ยังไม่มีเลยนะครับ ส่วน rank เนี่ยเหลือต้อง 20 วัน ไม่มีเลยนะครับ พวกกิลอะไรมันก็ไม่มีอะไรที่อัปเดตมาเลยนะ อาจจะต้องรอแบบ อัปเดตใหม่ ว่ามันจะมีอะไร ต่อไปผมก็คิดว่าน่าจะแบบพวกชุด พวกป้อมเนี่ยน่าจะต้องอัปเดตเข้ามาแหละ เพราะว่าตอนนี้ป้อมมันก็แบบ เหงาแล้วอะ <laughs> ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่เลยนะครับ ป้อมเนี่ย มีเดิมๆอะเห็นไหม มีเดิมๆหมดเลย โอ้คลิปนี้ก็อาจจะสั้นนิดนึงนะครับ ต้องขออภัยด้วย เพราะว่ามันไม่มีอะไรจะอัปเดตเลยมีแค่นี้จริงๆ เดี๋ยวกิจกรรมหน้าเป็นอะไรก็เดี๋ยวอัปเดตกันใหม่นะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะ